สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ชื่อ Sept Sept หนึ่งสี่สาม ครั้งที่ แปดสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ข้าพเจ้านายรัตนชัยคงฤทธิ์ ขอถวายเสียงสาธยายพระสูตรพระปริตตระและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปารินิพุโต คุเนหิทะรามาโนธานิ ปาละมีหิจะทิสสติ ยาวะชีวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสะระณังคาโต ปูเชมิ ระตะนันตะยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอันตะราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสะ สุนันตุสักขะโมกขะทังสักเคกาเมจารูเป คิริสิขะระตะเถจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตะลุนาวะขะหะเน เคหะวัตตุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลาถะละวิสะเมยักขะคันทัพพะนาคา ติถันตาสันติเกยัง มุนิวะระจะนัง สาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมภะพันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอันนังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเทนะสุติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอันนังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเทนะสุติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอันนังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเทนะสุติเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสะรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยะวะหังสัมมาสะโมระสะสัมมาสะโมสะลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตะคุณโยขวะสัปปะวัตตังอสุตยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเถเอกังวินาตถิสะ เลสะมะสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปะตุภูตังคัมภีระยานวิสายังอาติทุ ทะสัทถังวินยูหิปัตถิชะเนหิวิชัยนะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะทัตตุปะสัพพะนียัง เกสัญจิสุทุวิธิตังคุณากายาตายานาเมนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสะตังมะนะสิสุทธปัสสาททานังบุญนัตถิกานะมะสะมุตตะมะบุญนะภูมังทุกขาปะมุตตะนะมุขขสะละนังขตานังปูชาละเหสุ ปะละมังอภิปูชเนยยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสะระนังขมะนียะเมวะตัสสมาหิตังติสติ ระตะนังสะระนังขะตัมหะ รัตตะรัตตะตินทิวัง ขะนะเนสุนามัสสามานาปูเชมะจาปิสะสะจังสุปะสันนะจิตตาตถานุปาริจริยาสทาระตาจะ บุญเนนะตัสสะสุกะเตนะสุขีพะเมมุเตเชนะตัสสะจะสะทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชะนัง ตัสโสปนิสสยะจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปะริจิตโตสุปสาทกาโล แปด นะ มะกาละสิทธิคาฉาโยจักขุมาโมหะมะลาปัสสะโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโยจะยันโตปาเสสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวะลันตังศิละสานามามิโลกัสสะนะ ทัจจะวินายะตันตะตันเตสะสาเตชะยะสิโหนตุ สัพพันตารายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะชาลีสาตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธัมมังวะรันตังศิละสานามามิโมหปะทารังอุปสันสทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุสัพพันตารายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปาภูปะกิเลสเตจา สันโตสะยังสันตินิโยชะโกจะ สวาขาตะธัมมังวิธิตังกะโรติ สังฆังวรันตังศิระสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสาเมนตุเก้าบทสวดนะโมการอัตตคาคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทานะโมมาหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายา รัตทัสสะระตะนัตตะยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวิ ตัสสะวัตถุตะยัสสะปิ นะโมกาลัมปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมกาลัส สะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุกังเอกังสมยังภัคควาสักเกสุวิหาราติกาปิวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ บทที่สิบใหม่ครับ บทที่สิบ บทสวด มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภัคควาสักเกสุวิหาราติกะปิวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจเมตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิทะสาหิจะโลกะถาทูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวัตตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะอะถะโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหาราติกาปิวัตถุสามิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมติหิภิกขุสาเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกะถาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะยันนูนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปะกะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปาสาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาลาหิตาภาคาวะโตปุระโตตาตุละอังสุอะถะโขตาเทวตาภาคาวันตังอาทิวาเทตาวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังติตาโขเอกาเทวตาภาคาวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมายโยปะวนัสสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตามมาหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิ ตะสังคันติอะตะโขอปะราเทวตาภาคาวะโตสันติเก อิมังคาทังอาภาสิตัตตาละภิกขโวสามาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสาละทีวะเนตานิขะเหตวาอินทิละอินทริยานิลักขันติปัตติตาติอะตะโขอะปะราเทวตาภคาวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเชตวา คีลังเชตวาปะรีคังอินทคีลังโอหะจะเมชาเตจะรันติสุทาวิมะลาสุ จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอะทะโคอะปะราเทวตาภาคาวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยกีติพุทธังสารนังคาตาเสนาเตขะมิสันติอาปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาลิปะริปูเรสันติติอะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทาสาสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภัคคะตังทัฏฐานายะภิกขุสังคัจจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอาตีตมันทานังอาลาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะถาปิมายาหังเอตาลาหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานะอนาคาตมัทธานังอาลาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาลาหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมะนะสิกะโรธาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตถะโวจะ สิโลกะ นุกัสสามิยะถัดภุมมาตาสติตาเยสิตาคีรีคัมภาลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลัสสีนาโลมหังภาสิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะนะ นาวินลาพิญโยปัญจสเตนัตวาวะเนกาปิลาวัฏฐเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสะเนละเตเทวากายาอาปินกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัมปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสนนัง เตสัมปาตุระหูญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเกสะตะมัตถะขุงสหัสสังอัฏฐสัตตะลิงสะตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสสานะมัตถะสุง อัปเปเกกัต อัปเปเกนัตตะมัตถะขุงทิสาสัพผาอุหาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขินาจักขุมาตะโตอามันจายิสัทธา สาวเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิงกันตาเตวิชานาทัพโวเยโวหังกิตตายิสามิขีลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายะขาภุมมากาปิลาวัฏฐาวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงวนางชะสหัสสาเหมะวตายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโน โมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาขีลาติสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต วันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสละสะสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเมตสามิตาปัญจสาตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมพีโลราชะหะหิโกเวปุรัสสนิเวสานังพิญโยนังสัตตะสหัสสังยขานังปะริรูปาสติกุมพีโลราชะหิโกโสปะขะสามิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาถาตะรัตโถปะสาสาติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโออินทานานามหาปาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิลูโหตปปาสาธาติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโออินทานานามหาปาลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิลูปักโขปัสสาธาตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสสีโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานานา มหาภาลา อินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสาติยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานานา มหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทาตะรัตโถทักขีเนนะวิลูหโกปัจฉิเมนะวิลูปโขกุเวโลอุตตะรังทิสังจาตาโลเตมหาราชาสมันตาตตุโลทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสาธามายากุเกนถุเวงเกนถุวิภูตาวิภูโตสาหะจันทานโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาสาโนสาโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมภาลูสุริยวัชชาสาเอเตจันเนจะราชาโนคันทัพพาสหาราภูติโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตตัญชากากัมผาลัสสตลาอาคูปายาคาอายาภิติยะยามุนาธาตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนังเยนาคาราเชสหาสารันติทิพาทิชาปักขิวิทุตะจักขูเวหายาสาเตวะนะมัตนะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันทธานาค ราชานา มหสีสุปันนาโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนะมังกังสุพุทธังชีตาวะชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตา ถาตะโลวาสวัสเสติอิทธิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหานาปะหาลาโทนะมุจิสหะสตัญจะภะริปุตตานังสัพเพเวโรจนามากาสันนันหิตวาภะลิงเสนังลาหุพันธมุปาคามุงสมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโจตะทาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงุนางเวนทูจาเทวาสาหาลีจะอาสามาจาทุเวยามาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวาราหากาวาสูนางวาสะโวเสโทสักโคปาคะปุรินทาโททะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงนังอาทาคูสหะภูเทวาสะละมะขิสิหาลิวะอริธากาจะโลชาจะอุมมาปุพะนิพาสีโนวารุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง สมานามาหาสมานามานุสามานุสุตตมาทิทาปะทูสีกาอาคูอาคูมะโนปะทูสีกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตาวาสีโนปาลคามาหาปาลคาอาคูเทวายาสัสสีโนทะเสเตทะสาทากายาสัพเพนานันตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต อิทธิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโม โมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงนังสุกากะลุมหาอารุณาอาคูเวขนัสสาสาหาโอทาตาไคยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขานาสาธามันตาหาละขะชามิสกาจายสาสีโนทะนายังอาคาปาชุนโนโยธิสาอภิวัสสติทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายาสสีโนสัพพิตะกาลมาเศรษฐโชตินามาจาอาสาวานิมมานะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง สัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานันตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันถุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมะคีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมขตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสาหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาขาสามิติงุนังสหัสสะพัมมาโลกานังมหาพัมมาภิติธาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทะเสสะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมักนะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโตเจเตจะสัพเพอภินกันเตสินเทเวสัพพัมมะเกมาละเสนาอภินกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปะริวาเลทะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสายิปานินาตะละมหันจะสะลังกัตตวานะเพลาวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนันโยสวิสุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตนานะจักขุมาตะโตอามันจายิสัทธาเสาเกสาสะเนระเตมาละเสนาอาภินกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัมปะมะกะ กะ ปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชายุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาตีตายสัตถิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ จบบทที่สิบ ขอพักครับ